พวกงานตะกี้คนเยอะมากเลย
เชิญน้องลูกพี่แหลมมาขึ้นมา
ผมรอคนเดียวเลยเนี่ย เชิญค่ะ
แต่งตัวมีคลาสมากดูเดี๋ยว้
โอ ยน่ารักจังเลย
แต่งตัวคล้ายๆกับป๋องนะแต่ดูแล้วมีคลาสมาก ดูมีสกุลมากเลย
สวยเนาะ
โอ้ยบางมด
ขอบคุณนะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น่ารักทุกคนเลยนะครับอันนี้ผมนะห้ามยึดนะ
แล้วเดี๋ยวงานเปิดตัวของป๋องก็เดี๋ยว
ผมไม่เชิญพี่นะผมพูดบอกไม่เชิญพี่
ไม่ไปหรอกมันจะจัดที่ป่าช้าคุณรู้ เขาเปิดตัวหนังสือที่ป่าช้า
ขโมยซีผมเลย 1 2 3อยากให้เห็นชิ้นหนังสือข้างหลัง
เกียงขอกล้องนี้นะครับ เอานะครับเอานะครับ1 2โอเคค่ะ โอเคครับ
ขอกล้องนี้อีกทีนะครับ1 2 3
ขอกล้องหลังด้วยครับกล้องหลัง